สวัสดีจ้า ยายไหว เริ่มมาเบิ่งของลูกเอามาให้แม่กินอีกแล้ว เขาเอามาต้อนนะ ยายไหวเปิดเบิ่งก่อนเด้อ โอ้ย มีแต่ลูกใหญ่ๆ อันนี้แม่นบักขามหวานตั๊ว ผู้ใดส่งมาให้แม่ไว้กินนะ โอ้โห จั่งแม่นได้กินได้ทานสมอกสมใจเด้อ ยายไหวก็ได้พุ้นล่ะ เฮ็ดเผื่อพี่เผื่อน้องเฮาได้อยู่ได้กินปานใด ยายไหวก็เอาใส่บาตรใส่พบนำเพิ่นยามมื้อเช้ามื้อหยัง พุ้นล่ะ บักพร้าวก็ได้ ยายไหวทั้งเป็นเบาหวาน <laughs> บักพร้าวอ่อน เขาเอามาต้อนให้แม่ไว้กิน ยามอยากยามหยังก็ให้แม่ได้กินว่าซั่น โอ้ย แฮงบุญเด้อลูกเอ๋ย ซั่นดอก นี่ล่ะเฮานั่นน่ะ เบิ่งบักโมบัดเนี่ย บักอันโมใหญ่ พี่น้องเอ้ย ยายไหวก็หังบ่เคย <laughs> ปาดเบิ่ง เพราะว่าลูกใหญ่ <laughs> ยายไหวอุ้มไหวบ่พุ้นน่ะ โธ่ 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 ลูกกู พุ้นน่ะ บักโม แม่นบักโมยักษ์ว่าซั่นดอก ยายไหวผ่าเบิ่งก่อนเด้อ ว่ามันแดงบ่น่ะ ความฮักแม่สิล่ะ ยายไหวอีปาดเบิ่ง ว่ามันแดงบ่น่ะ โอ้ เบิ่งก่อนเด้อ ยายไหวอีปาดไหวบ่ล่ะ <laughs> มันหน่วยใหญ่ โอ้โห มันแดงดีบ่น้อน่ะ ยายไหวก็หัง โอ้ย จะมันแดงดี พี่น้องเลย อันผ่าแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ ยายไหวว่าน่ะ ผ่าแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ แล้วเอาถุงใส่เยอะจ้ะ ยายไหวว่าน่ะ เพราะว่าอาศัยบ่ให้ลมเข้า เฮาอาศัยบ่ให้ลมเข้าหั้นนะ เอาซุบจังซี้ เอาซุบจังซี้แล้วก็เอายางฮัด แล้วเฮาค่อยเอาเข้าตู้เย็น ลมค่อยบ่เข้า ถึงแค่เฮาอยากกินยามใด เฮาเมื่อยๆ มา เฮาก็เอามากินได้อะจ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่ามันหน่วยใหญ่ มันเอาเข้าบ่ได้ ยายไหวก็ใช้วิธีนี้แหละเอาอะ ถึงแค่เฮาอยากเอาไปกินนำท่งไฮ่ท่งนาซิก็ง่าย เพราะว่ามันลูกใหญ่แล้วยายไหวเอาเข้าบ่ไหวดอก สะดอกก็เลยเฮ็ดจังซี่เอา เอาเข้าสู่เป็น เป็นถุง ถุงบักใหญ่นะ 9 คูณ 14 ถุงนะพี่น้อง เอาซุกใส่โลดถุงใสใหญ่เฮาก็ แล้วเอาเฮ็ดเป็นอันเป็นอัน เพราะว่าบ่ให้ลมเข้า ยามเมื่อยยามหยังกิน ก็เอามาปาดกิน ให้กินไปจั่งจะแซ่บ เพราะว่ามันลูกใหญ่แล้วเฮาเอาเข้าตู้เย็นบ่ไหว คันเข้าถังน้ำแข็งก็ถืกแค่มันบ่มีน้ำแข็ง เอาจั่งซี้พกไปง่าย เอาไปกิน ลูกอย่าไปกิน ให้อย่าไปกินเด้อ คือเขาก็เอาไปง่าย แต่ว่าลูกเอามาต้อนแม่ อย่างว่าแห่งบุญเด้อ ทั้งบักขามหวาน ทั้งบักโม พุ้นนะ พุ้นนะ <laughs> แห่งบุญ เฉพาะว่าอันนี่ล่ะ เฮาเป็นผู้นำดี สอนลูกรู้จักบุญคุณพ่อแม่ ลูกก็ได้บุญเด้อลูกเด้อ ตกถึงลูกถึงหลานก็ให้มีบุญคุณต่อพ่อต่อแม่ ความดี ยายไหวซึ้ง ซึ้งและเลิศ ซึ้งเลิศแค้นน่ะ เหมือนทำกับพ่อแม่ ยายไหวก็ได้ ลูกก็ได้ทำกับยายไหวจั่งซี้ ทำความดีน่ะ มีอันใดก็ให้แม่อยู่แม่กิน บ่ให้อึดให้อยากก็แห่งบุญเด้อลูกเอ้ย ทุกคนก็เอาเป็นคติเตือนใจเหมือนยายไหวเด้อลูกเด้อ ทำกับพ่อกับแม่เด้อลูกเด้อ สาธุ กดให้ยายไหวเลยนะ ยายไหวพาแซ่บ แซ่บอีหลี ทั้งบักโม ทั้งบักโม ทั้งพุ้นนะ บักโมใหญ่นะ ยายไหวบ่ได้กินก็ได้กิน <laughs> นี่แหละความฮักแม่ ลูกก็ได้ แม่ก็ให้บุญค้ำนำสู่ลูกโยโย่ยิ่งๆ เด้อลูกเด้อ ทุกๆ คนเหมือนกัน ถ้าลูกทำความดีนำพ่อนำแม่ บุญตัวนั้นล่ะ สิตอบแทนบุญคุณลูก ยายไหวก็มีแต่ความดีจั่งซี้ละ สอนลูกสอนเต้า สอนทุกๆ คนให้เอาเป็นเยี่ยงอย่าง ถ้าความดีน่ะ มันจะเจริญรุ่งเรืองลูก แม่นบ่รวยบ่หยังกะบ่ขาดอยู่ขาดกิน มีกินมีใช้กะดีแล้ว ถือว่าเป็นแห่งบุญแล้วล่ะ ขอให้ร่างกายแข็งแรงทุกๆ คน ทั้งพี่ๆ น้องๆ หรือทุกๆ คนคือกัน ยายไหวก็ขออวยพรให้มีความสุขทุกๆ คนเด้อ พี่น้องเอ๋ย อยากกินอันใดก็ได้กิน ลูกก็ได้ดีนำพ่อนำแม่ ลูกของลูกก็ให้ได้ตอบแทนดีคือกันกับพ่อกับแม่เหมือนกันนั่นเด้อ เด้อลูกเด้อ สิล่ะ ยายไหวพาแซ่บนะ รายการดีๆ หรืออาหารดีๆ ยายไหวก็บอกสิล่ะเด้อ สวัสดีจ้า กดไลค์กดแชร์ให้ยายไหวหน่อยเด้อ สวัสดีจ้า